กี้ซียูสวัสดีครับอะไร ทำไม
ฮะ
แม่เป้าทำไม
ผม
เอางี้นะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่วยงานเขาดีกว่า
อ่านี่นี่นี่เอาช่วยงานก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาลูกนี้
ไอ้ยา
สวยสวย
โอ้ยคนเดียวเลยเหรอ
ไปดิ
ไอ้ยา เล่นฝุ่นกันแต่เช้าเลย
อืม
นะพี่น้องนะครับ
อ้าว
อ่ะอยู่กันคนละมุม
อยู่คนละแจ
แล้วกบยังพง
ฝุ่นตลบเลยน่าจะรดน้ำซะหน่อยเนาะ
โอ้โหฝุ่นขโมงเลย
ฝุ่นมันเยอะจังเลย
แต่มันก็ดีนะขุดง่าย
มันเป็นดินนะนี่เนาะบ้านเขานะ
ดินฝุ่น
มันมันเป็นดินเหมือนทุ่งนาเราละ
ดีไซน์
เนาะทุ่ง
ดิน
เอา
นาแบบนี้เนาะ
ทรายดินทราย
ทุ่งนาอยู่ใช้บ่คือกันบ่มีดอก
เออแม่เป่าโมโหแล้วนะว่าแต่บ้านเขามีทราย
นึก
<laughs> เอา
อ้ยา โอ้โอ้เซเซเซ
มาถึงก็ไม่เหยาะเยะ เอฟ ซี เหยาะเยะไม่ได้นะ
เลย
ระวังระวังระวัง
เอา
อยู่บ้านบนจะทำงานดีนะ
ตูดตูดตูดนั่น
ดีไหมวะ
สุดท้ายฝา
ผมว่าขึ้นมาใหม่นะ
โอ้
เอาลงอีกไหม
อย่าเพิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นจะทุบก่อน
ผมว่าพอดี
ดีดีดี
พอดี
ทุบก่อนนะครับตอนนี้นะครับ
ได้ใช้งานนี้
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ
นะ
นะพวกเราก็นะครับ
พอดีถ้าเราจะยกขึ้นมาอีกยากยากงานยาก
เอาท่อลงแล้วนะครับนะ
เดี๋ยวเราไปงานเนาะ
ไม่ยาก
เราทำแบบด้วยป่ะ
โอ้สวย
อ่ะทำแบบด้วยป่ะ
จำพอดีนะครับนะ
นั่นไงเสียม
โอ้
ไม่เป่า
อยู่ข้าง
แน่นอน
ทำงาน
ล่าง
จริงๆนะครับ
ยัง ไม่เป่าทำงานยังไม่ห่างเหินครับพี่
อย่าเหยาะแยะนะควัดเลยแอนไนอุ้ย แอนไนบอกว่าอยากทำมานานแล้วนะครับ
เล็กๆคนอยู่ใต้บ้านของใช้
คันไม้คันมือบ่
ใช่ไหมท่านมือ
เอาเอาเอา
อ่ะนะครับผม
ควัดควัดควัดนะครับนี่แอนไนบอกไม่รอช้านะ
ไปลอง ลงน้ำ
เอฟ ซี นะครับนะ เอาผมแอดเป็นแอดมินให้
เป็นนิดหน่อย
นี่
นี่
เออนะ
นะขออนุญาตนะครับ
อยู่บ่เอาอยู่นี่
ช่วยกันทำหน้าที่
อืม
อึ๊บ โอ้
เห็นว่าเอออยู่อยู่อยู่บ้าน
นะตอนนี้ก็นะครับควัดดินถมลงไป สามท่อเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะครับนะตามมาตรฐานของพวกเรา
มาตรฐาน เออ
นะครับสามท่อนะครับ
มาตรฐานมาตรฐานของพวกเราใช่ไหม
มาตรฐานพวกเรา นะ
ไม่ใช่มาตรฐานสากลนะ
สากลก็อาจจะใกล้เคียงกับเรานี่แหละนะ
เอ อ
เราก็ไม่หนีจากสากลเท่าไหร่หรอกนะครับนะ
ไปเคียงเนาะ
เออ
ไปเคียงสากล เอฟ ซี
แอดในไม่พูดเลย
พูดคนทำงานเนาะพูดยังไง
รู้สึกรู้สึกมีความสุขในการทำงานใช่ไหม
ทำทำ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
หรือพูด
คือทำอ่ะคนนั้นอ่ะ
พูดไม่ออกแล้ว
มันมัน
เขาพูด
มันต้องเก็บ แรงไว้หายใจ
โอ้ไปแล้ว เอฟ ซี
แอดในแอดใจหายใจไม่ทันละ
เจ๊มะม่วงพี่
โอ้ง่ายจังเลยอันนี้นะมันง่ายมากเลยนะ เอฟ ซี นะครับนะ ตั้งแต่ทำห้องน้ำมาที่เราทำผ่านมาเนี่ยอันนี้ง่ายสุดแล้วค่อยว่า
เพราะว่าเรามาถึงก็กลบอย่างเดียวเลย
มันมันเออถ้าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งอันนั้นก็ส่วนหนึ่งอันนั้นแต่ว่ามันง่ายเนี่ยเราดูดีแล้วนี่ถมแป๊บเดียวนี่ โอ้ สุดยอดนะครับเอฟซี
โอเคนะครับผม
ทุกท่านนะครับนะ
สั้นๆนะครับตอนนี้ก็เริ่ม
เป็นงานที่ง่ายนะครับนะ
ดินแบบนี้จนลึกเลยเนาะ
บอกเลิกให้ที
โอ้ เผลอๆนะถ้าไม่ทำท่อนี่ดินจะทลายลงไปอีกนี่ค่อยว่านี่
เห็นไหมแบบสิ
นี่
ครับ
พอดีขุดแล้วเอาลง
เอา
ตรงน้ำแน่นๆด้วยนี่นี่
โดนน้ำ
อันนี้นี่
ถมแห้งแห้งถึงหน้าแห้งแน่นบ่
แล้วแน่น
ต้องปลูกตะไคร้ใบมะกรูด
โอ้ เนาะปลูกของอยู่
เด้อ
ปลูกมักชลี
ของกิน
ฮะ
ปลูกมักชลี
โบล้างห้องน้ำ
เอาเอาที่
โอ้
ต้นกง
มัน
นี่นะเอา
ต้นกล้วย
ยึดราก
ตะไคร้
ผม
อะนะ
แต่ว่ามักช
แนะนำ
โอ
ลีปลูก้ทั้งที
เออเออใช่ใช่
ขุดตรงนี้แล้วก็ต่อท่อ
เอาตะไคร้มาปลูกมันยังมีแต่ฮะมันยัง
ฮะ
ต่อท่อจากด้านล่างลงไปนา
มี
นี่บ่
ใช่
อุ้ย
เพราะ
ข้าวงาม
จริงๆเราไม่ควรฝังเลย
โอ้
เราควรเอาท่อใส่ไปเลย
อืม
ลงมา
เทลงไปนู่นเลย
ใช่
จริงๆไม่ควรขุดบ่อเกรอะด้วยซ้ำ
โอ้ยจ้ะ สูตรไหนนี่
ควรควรต่อท่อยาวไปโน่นเลย
โอ้ยจ้ะ
อืม
ข้าวก็จะงามแต่ตรงนั้นที่เดียว
ใช่หยอดลงไปปุ๊บมันไปโผล่ตรงโน้นเลย
โอ้โหตายแล้ว
เอาแบบนี้แอนในแถวบ้านนะรถดูดซ่วมนะเขามาเทให้ที่ให้ฟรี
ไปจ้า ไปจ้าเออยู่โน่นเลยเหรอ
เราไม่จำเป็นต้องลำบากขนาดนั้นหรอก
ไม่ถ้ามันสดเกินไปข้าวมันก็ตายเด้อมันไม่ได้ดีเด้อ
เอาอย่างนี้เราก็เอาออกมาตากแห้งก่อน
<laughs> นะ โอ้ตายแล้วพอเถอะพอเถอะ
เอ อรถที่มาส่งก็เขาตากแห้งให้เหมือนกันแหละ
เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละดีแล้วนะครับนะ นะ ตอนนี้ก็พังท่อทุมท่อแล้วเนาะพี่น้อง
พูดอะไร
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะแล้วเราก็จะทำการนะครับทำท่อนะครับ
พูดจนเห็นภาพ
เจาะท่อลงไปนะครับวางชักโครงชักโครกเนาะเทพื้น
อันนี้คือผมถมไว้เผื่อเวลาโดนน้ำมันจะยุบเหมือนห้องน้ำบ้านผมน่ะเขาทำเพียงเลยพอโดนน้ำ
อืมอืม
เพียงเลย
ปุ๊บมันยุบ
เสมอเสมออย่าพูดเพียงสิ
ใช่
เพียงโอ้
พูดภาษาอะไรนี่
เพียงเพียงได้เพียงเพียงก็เพียง
เพียงก็ได้อะเพียงกัน
เออเอา
นี่คือเผื่อนะ
อ่ะอ่ะ เพื่อ
คือผมเป็นคนรอบคอบอะนะ
อืมนะคุณนี่สุดยอดจริงๆอ่ะ
ต้องมีเผื่อ เห็นไหม พอโดนน้ำปุ๊บมันจะยุบยุบลง
อืมอืมอืม
เออ
นี่บ่
พอมันยุบลงปุ๊บมันจะพอดีเลย
โอ้งามงามนี่แนม
อ่า
สวยสวยเออสวยสวย
ใช่ไหม พูดถูกไหม เล่นทุนก่อน นะ
อืมอ่ะ พอยัง
ตรงนั้นผัดแข็งบ่เนาะ
นี่นะซี ก็น่าจะเป็นการใส่ท่อเอาไว้
อืม
โอ้มันฝุ่นเนาะ
อืมฝุ่น
บ้านเจ้าในฝุ่นเยอะเนาะ
นั่นสุดท้ายก็มาถึงแม่เปาแม่เปา
จ้า
จ้าไม่มีฝุ่นหรอกเนาะบ้านเจ้าเนาะ
บ่มีดอก
มาคนละเรื่องอีก มาคนละทริปกัน
<laughs> จ้า
เจ้าเป็นแอดมินนะ
อ่าอ่าผมขออนุญาตเป็นแอดมินให้แอดในหนึ่งวันใน เอฟ ซี นะ นะครับไหนๆเราก็มาด้วยกันแล้วครับนะ
ทำสิ่งนี้เลย
แบ่งหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับนะช่วยกันทำงาน
เชียงมาอย่างนี้บ่
จะทุบเลยป่ะ
ครบเลยแล้วเอา
เอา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 มาเอารถแม่อย่าลีลา
เตรียมเตรียมมา
เดี๋ยวเอาเพิ่นเอาไปเอาเอาน้ำมาตั้งมึงก่อน
เอาเลย อ๋อนี่ นะครับ อืม ควัดควัด ควัดออกแล้วก็ทุบ นะตอนนี้แอดในก็จะทำการทุบเนาะพี่น้องเนาะ
อืมตรงนี้เนาะพอดีเนาะ
นะครับ เอา
นี่มันพอดีแล้วบ่
ดีสวย
สอดเข้าบ่นี่
ลองสอดดู
ได้อยู่เนาะ
ไปก่อนไปก่อน
อ่า นะตอนนี้ก็กำลังวัดระยะอยู่นะครับ
นี่เนาะฟังนี้เนาะ
เอฟ ซี ฮะ เอาเลยป่ะ
เลยแล้ว
เอา
โอ้ท่อเขาทำมาดีนะ
มันจะได้แตกไหมวันนี้ฮะ เอาเร็วๆทีๆเลยเออเออนี่แหละสวยสวย
ในด้วยในด้วย
จาม จามจาม เออเออเออ งาม
ที่เหลือเดี๋ยวเอาปูนมาแต่งเอา
เออเอองาม ฮะ
งามบ่นี่
เอองามแล้ว เดี๋ยวเราปูนโอบอีกทีนึง
อืม
อ่า สวย นี่ นะครับ
พอหรือยัง
ก็ได้ใส่ท่อ เอา
ลองดู
โอเคสวยงาม สวมเข้าไป
ลองก่อน
คลิปครับ
ยังเลยเนาะ
ยังบ่เอา
นิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดนึง
โอ้มันติดไอ้นี่นี่หว่า
ติดลวด
ติดเหล็ก เอาครีมมา เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ตอนนี้ก็นะครับทำการแย่ก็นะพี่น้องเนาะ
เอาพี่วันไหนคลิปนี้ลงก่อนนะ สวัสดีค่ะ
อาบน้ำไว้
ไปอาบแม่พุ่นน้องน้ำ
นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเราก็นะครับเอาท่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากนี้เราก็จะไปทำงานอย่างอื่นต่อนะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับเราจะไปทำการนะครับ แบ่งงานกันทำเนาะพี่น้องเนาะนะนะ
ใหญ่
ทำอะไรล่ะ
ที่แบบทางตอน
ตีแบบใช่ไหมโอเคนะโอเคนะ เราจะตีแบบรอบนี้เนาะ เอฟ ซี ท่านนะคลิปนี้ เอกกี้ ซี ยู ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ